ความร่วมมือครั้งสำคัญ โรงพยาบาลธนบุรีชุมพร จับมือชุมพรยูไนเต็ด ยกระดับการแพทย์กีฬา ชุมพรวันนี้ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เกิดขึ้นความร่วมมือครั้งสำคัญในวงการกีฬา และสาธารณสุขของจังหวัดชุมพร เมื่อโรงพยาบาลธนบุรีชุมพร ซึ่งมีนโยบายในการพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรกีฬาสุขภาพ ได้ลงนามความร่วมมือกับสโมสรฟุตบอลชุมพรยูไนเต็ด พิธีเปิดโครงการจัดขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยได้รับเกียรติจากนายกรวิทย์ช่วยดูท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชุมพร เดินทางมาเป็นประธานในพิธี ความร่วมมือครั้งนี้มีจุดมุ่งหมาย เพื่อยกระดับการดูแลสุขภาพของนักกีฬาและบุคลากรของสโมสรฟุตบอลชุมพรยูไนเต็ดอย่างครอบคลุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการแพทย์กีฬา ซึ่งโรงพยาบาลธนบุรีชุมพร เป็นสถานพยาบาลเอกชนที่มีมาตรฐานและความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในด้านนี้ การผสานกำลังกันระหว่างสถานพยาบาลชั้นนำกับสโมสรฟุตบอลท้องถิ่น ถือเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของทั้งสององค์กร ในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาของจังหวัดชุมพร โดยให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายของนักกีฬาอย่างเต็มที่ เพื่อให้พวกเขาสามารถลงสนามแข่งขันได้อย่างมั่นใจ และมีประสิทธิภาพสูงสุด กดกระดิ่งและติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใครอย่าลืม เลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทาง Facebook